สวัสดีครับสำหรับมือใหม่นะครับที่สนใจนะครับเข้ามาเล่นกีฬา ipsc นะครับ Airsoftgun นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับว่าเราควรจะทำยังไง ควรจะ modify ปืนยังไง หรือจะต้องแต่งปืนยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาลองดูกันนะฮะเดี๋ยวผมจะทำในแบบสไตล์ของผมแล้วกันนะครับ อันนี้กว่าว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้าง ที่มันจะเป็นจริงผมว่าแนะนำท่อ fix ท่อ fix ก็ใช้ยี่ห้อดีหน่อย ให้หลักการทำงานนะครับของท่อ fix คือมันเดี๋ยวสักครู่นะครับ ก็อ่าอันนี้ทุกคนน่าจะทำเป็นกันอยู่แล้วก็คือกดคันค้างสไลด์ออกมานะครับ ส่วนท่อ fix นี่ หลักการทำงานของท่อ fix จะเป็นอย่างนี้ พยายามหาท่อ fix อะครับ ให้มันให้มันได้เหมือนของเดิมมากที่สุดนะ เนี่ย เห็นไหมครับ ของเดิมเนี่ยคือมันจะชิด เห็นปะเนี่ยมันจะชิดแต่ของเดิมที่เขาเปลี่ยนกันเพราะว่ามันจะขยับ เห็นไหมครับ ลอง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 ดูตรงท่อในนะครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมท่อในมันขยับได้ อ่าพอเวลาเรายิงเร็วๆเงี้ยปังปังเงี้ยมันจะทำให้ความแม่นยำมันจะสู้ที่ไม่ขยับไม่ได้ นี่ผมจะทำ open ซึ่งผมมีอันนี้เดิมๆอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าที่ผมทำอ่ะมันมีอะไรบ้าง ก็คือ dot อย่าง dot อันนี้เราก็จะใส่ dot อะไรก็ได้แต่อ่าเราก็เปิดขึ้นมา แต่ของผมจะเป็นของ Victor ครับ dot Victor ตัวนี้ dot เขียว ขา dot จะเป็นของ เอ เอ็ม นะครับ Airsoft Masterpiece เดี๋ยวจะมาดูตัวนี้นะครับ ว่าผมใส่อะไรไปบ้าง นี่ก็คือจากเดิมๆนะครับ ก็ตัวนี้ที่ผมใส่ไปก็จะมีท่ออ่ะขออนุญาตแกะอ่ะพอถอดมาปุ๊บ อันนี้ยาง ยางนี่ผมจะลองทั้งแค่สองเส้นนะครับ ตัวนี้นะครับที่ผมลองแค่สองเส้นเพราะว่าสปริง สปริงผมค่อนข้างแข็งแล้ว อ่า แล้วก็บางคนก็จะมีแบบลองสามเส้นสี่เส้นห้าเส้นหกเส้นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ความชอบ แต่สำหรับผมผมคิดว่า recoil เรายังพอรับไหวอยู่
เก้าหมดแล้วค่ะ
แล้วเวลายิงไปแล้วแบบ recoil มันมันมี recoil กระทบกลับมา มันรู้สึกว่า อืม มันแลสมจริงมากกว่าครับ อ่ะเดี๋ยวผมถอดอันนี้ก่อน อ่า เรียบร้อย อ่ะ นี่ก็จะไม่มีอะไรนะครับ จะมีสูบเดิมอะไรเดิมปกติไม่ต้องไปรื้อเลย ไม่ต้องไปรื้อ ถ้าถ้าเราลองยางอ่ะ เนี่ย สักครู่นะครับ ถ้าเกิดเราลองยางแค่สองเส้นนะครับ เราจะไม่ต้องเปลี่ยนสปริงหลังสูบเลย สปริงหลังสูบเราใช้อันเดิมได้เลย ถ้าเราลองแค่สองเส้น เพราะฉะนั้นเราก็ปล่อยไว้อย่างนี้เลย ไม่ต้องทำอะไร ทีนี้สิ่งที่จำเป็นมากๆเลยที่เราจะต้องเปลี่ยน ผมแนะนำให้เปลี่ยนท่อครับ ท่อในและท่อนอกอ่ะอันนี้ผมใช้ พี ดี ไอ ครับ หกจุดศูนย์หนึ่ง จริงๆแนะนำถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะลองใช้จริงๆผมแนะนำในบอลนะเพราะว่าอีกกระบอกหนึ่งผมใช้ในบอลผมว่า มันต่างกันมากไหมยิงแทบไม่เห็นผลนะครับแต่ว่ามันจะต่างกันตรงที่ หกจุดศูนย์ศูนย์ กับ หกจุดศูนย์หนึ่ง มันต่างกันตรงที่ใจอะเนาะ เดี๋ยวลองไปหาใช้ดูเพราะว่าที่ผมลองมาผมว่าเสถียรที่สุดแล้ว ผมอยากจะแนะนำเพื่อให้เพื่อนๆไม่ต้องไปเสียเวลาแบบ เอาที่ผมทำแล้วมันจบเนาะจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาเปลืองเวลาไม่ต้องไปซื้อให้มันเปลืองเงิน
ไอตัวรอง
ทีนี้ก็มาต่อกันที่การประกอบ
จำ
เดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะ
เอามาเอาเข้า
ประกอบนะครับอันนี้ผมใช้ของเอท
ได้ส่งของ
ผมว่างานเขาดีเนี่ยอยู่เลย
แต่เอารูป
อยู่เลย
แบบที่เรามีอะ
เนี่ยฟิกเลยคือไม่ต้องขยับไม่ต้อง
ไม่แปลกใจเลย
นี่ปึ๊บเดี๋ยวผมประกอบดีๆก่อน
ใจกับเรา
ก็ใส่เข้าไปปกติเลยปึ๊บ นี่ คือผมจะใช้เป็นตัวนี้นะครับแบบมี port นิดหน่อยเพราะว่าผมไปลง open มันจะได้ดูโหดๆนิดๆแล้วก็ตัวนี้ นี่ เราก็เอาจาก ของเดิมนะครับออก เราก็ใส่ตัวนี้ไปแทนปึ๊บ อ่า แล้วก็ ผมจะใช้ทุกครั้งเลยเวลาที่ผมจะทำอะไรกับมัน ผมก็จะหยอด ว่ามันลื่น เนี่ยพอแล้วไม่ต้องหยอดเยอะ ปึ๊บอันนี้ออกมาก่อนปึ๊บ อันนี้มาหยอดปึ๊บ หยอดจุดที่มันจะเสียดสีครับปึ๊บ ชึบ ผมก็หยอดน้ำมันไปแล้ว นี่เรียบร้อยนี่ จะมาเป็นนี้ นี่ มันก็จะรับกันพอดีเห็นไหมมันฟิตเลยมันแล้วเวลาเดี๋ยวผมจะลองสไลด์ออกให้ดู นี่ก็เปลี่ยน อ่า จะประมาณนี้นี่จากที่มันขยับทีนี้ใช่ไหมครับ แอบตอนนี้ท่อในมันอยู่กับที่แล้ว ท่ออันหนึ่งนะครับอ่า อ่า ท่อในมันอยู่กับที่แล้วนี่ เห็นไหมครับ เห็นไหมมันแน่นแล้วมันไม่มีช่องแล้วมันไปรับกันมาพอดีทำให้ท่อมันขยับไม่ได้แล้วทีนี้แหละครับมันก็จะเป็นผลให้ เกิดความแม่นยำขึ้น นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเสร็จแล้วก็เอามาประกอบเลย อ่า ก็จะมีเปลี่ยน เปลี่ยนยางฮอป เปลี่ยนท่อในเปลี่ยนท่อนอกนี่นะครับก็จะจบในตัว ชุดหน้าแล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนเพิ่มยางไปสองเส้นถ้าเราจะลงโอเพ่น เราก็ควรจะมีบ่อแม็กสักอันหนึ่ง เราก็นี่ครับผมจะใช้เป็นของอันนี้ เก็บไว้ปึ๊บเก็บไว้ปึ๊บ
อยากเรียนภาษาอังกฤษ หนูจะส่งเรียนที่
โอเค
ประเทศอังกฤษ
นี่ครับก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้เลย
ไม่เหนื่อยอ่ะทำไมเขาไม่เหนื่อยเขา
ปึ๊บนี่ชึบนี่
เออจริงนะเว้ย
หน้าตาประมาณนี้เลย นี่ครับ
ใช่ ทำคุณแม่
เสร็จแล้วอันนี้เราก็
แสดง
สามารถ
ทำแต่ว่า
อันนี้ไกผมทำมาแล้วนะครับแล้วก็ชุด reset ช่วง ช่วง reset ไกเนี่ยผมเจาะน็อตเข้าไปแล้ว
ช่วยกิจการที่บ้านแต่แบบไปเทรด
ผมเจาะวางตัวหนอนไปแล้วคือมันจะสุดแค่นี้
แล้วเห็น
สุดแค่นี้นะครับสำหรับเวลาเรายิงเร็วปัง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 อย่างนี้เนาะ
ห้าโมงหกโมง
มีอะไรจะมาสอนเพิ่มเติมเดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้กันว่าควรจะทำไง
จะมา เดี๋ยววันนี้เพื่อนจะ
ก็จะมีอีกเรื่องแหนบสามชาย
และไว้
เรื่องไก
เพื่อน เรียน
ว่าไอ้ไกตัวเนี้ยที่ผมบอกอะ
ที่บิน
เจาะอะเจาะยังไงเดี๋ยวเราก็จะมาทำมีวิธีการทำว่าไอ้เจาะไกเองเนี่ยมันยากไหมมันมันมันเป็นยังไงมันต้องเจาะตรงไหน แล้วก็ไอ้ท่อเนี่ยบางทีอะเราซื้อมาแล้วอะ ท่อฟิกอะมันดีแต่ว่าบางทีข้างในกับข้างนอกอะตัวตัวนี้นะ มันอาจจะขยับ นิดหน่อย เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาสอนว่าทำให้ท่อข้างในข้างในท่อในกับท่อนอกอ่ะมันฟิกกันทำยังไง อ่าวันนี้ก็ขอตัวไปนอนก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ